นี่คือเครื่องมือรักษานะครับ รักษาอาการปวดอาการชานะครับ ของหมออ๋องนะครับ หมออ๋อง รักษาอาการนะครับ นี่ครับ ท่านรักษาพระนะฮะ รักษาพระ นี่ครับ เป็นเครื่องกดกดเส้นหน้าขา เส้นนี้หลายคนจะมีอาการชานะครับนี่ฮะ ต้องใช้ความเชี่ยวชาญจริงๆนะครับ หมออ๋องก็รักษานี่ฮะเห็นไหมฮะกดทั้งมือและเครื่องนะฮะ เครื่องนี้หมออ๋องประดิษฐ์เองใช่ไหมครับ
ครับผม
คิดค้นเองนะครับ
อาจารย์ปู่ครับ อาจารย์ปู่แต่ก่อนอาจารย์ปู่
อ๋อหลวงปู่ หลวงปู่
อาจารย์ปู่ใหญ่
อาจารย์ปู่ใหญ่นะฮะเป็นเครื่อง
ก็มีอาจารย์นะครับอาจารย์ปู่ใหญ่
เป็นคนที่ดนดนหัวใจดนจิตให้กับการทำเครื่องพวกนี้ใช่ไหมฮะนี่ครับ
อ่ะไป ขอนิดนึง ตึ้ง
เห็นไหมครับนี่ครับ
ขอนิดนึ งอีกตัวนะครับผมสอง
ตอนนี้ท่านมารักษาพระที่วัดโคกสูงนะครับอำเภออุบลรัตน์นะครับ พระก็มาช่วยงานในงานสมโภชพระอุโบสถนะครับนี่ฮะเห็นไหมฮะ มีทั้งเครื่องตอกนะครับ เครื่องตอก ทำให้เส้นมันคลายนะฮะแล้วก็ ให้เส้นเป็นปกตินะครับ
ผ่อนลมหายใจครับ บอกอาการ โล่งไหม โล่งไหมครับเบาขึ้นไหมเป็นกี่ปีครับ เป็นปีเดียวแต่หนักเลยเนี่ยอาการเส้นนี้นะครับนี่
อาการหนักมา ปีหนึ่งนะฮะอาการท่านหนักมาปีหนึ่งของพระอาจารย์นะครับ
นี่กระดูกทับเส้นครับหมอนรองกระดูกครับ
กระดูกทับเส้น
ปวดมากครับ
ปวดยางไม่ได้เห็นไหมครับบางที นี่ครับ
มันขัด ขัดแล้วมันเป็นก้อนแล้วมันก้อนหลังๆเนี่ยเนี่ย
อืม
อันนี้เบาไหมครับ
หมออ๋องนี่เป็นคนใต้นะครับเป็นคนเชียรใหญ่นะครับแต่ว่ามาอยู่อีสานเรานานมาก
เตะขึ้นฟ้าเตะขึ้นฟ้าเตะแรงๆ
นะฮะเห็นไหมครับ
เตะแรงๆเลย
ยกได้เลยไหมครับแต่ก่อนท่านยกงี้ไม่ได้ นะครับ นี่การรักษาแบบแผนไทยอย่างแท้จริงนะครับ นี่เป็นภูมิปัญญานะครับใครอยากเรียนอยากถ่ายทอดก็
จับไว้จับไว้จับขา
มาหาหมออ๋องได้นะครับนี่ครับ ดูใน YouTube ก็ได้นะครับพิมพ์แค่ว่าหมออ๋องรักษาอาการก็ขึ้นแล้วนะครับ
หมออองแก้อาการครับ
แก้อาการหมออ๋องแก้อาการนะครับ เห็นไหมครับ
อันนี้เป็นมาปีสองปีเบาขึ้นแล้วนะครับเบานะครับอ่ะ
ต้องอาศัยความเชี่ยวชาญนะครับอย่าไปทำกันมั่วๆนะครับใครที่ชมอยู่นะครับนะฮะ
ขาพระอาจารย์ม้วนสองขา ม้วนขา
นี่ครับเห็นไหมฮะ อาจจะดูไม่ใช่ไม่สุภาพนะครับนี่คือท่ารักษาของการผ่อนคลายนะครับนี่ฮะ
อันนี้กล้ามเนื้อเส้นเอ็นเนี้ย
ดูเครื่องมือรักษานะครับนี่หมออ๋อง เห็นไหมครับในการกดเห็นไหมครับกดเส้นนะฮะ เราดู นี่ครับ
พอดีไหมครับอ่าพอดีครับ
โอ้นะเป็นอะไรที่พอดีเป๊ะเลยนะครับดูครับในการกดรักษาเส้นนะครับ
พอดีไหมครับ